วันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับแปลงสาธิตของเราก็เข้าสู่วันที่ 29 แล้วครับ เช้าวันนี้ 10 นาฬิกานิดๆ แดดแจ่มใสมาก ประเมินจาก การสัมผัส เขาคงชอบนะครับ ดาวเรืองคงชอบแดดประมาณนี้ แต่ถ้าสักประมาณไป5 โมงหรือเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองโอ้โห ช่วงนั้นจะรู้สึกว่าแผดเผามากครับ นี่คือโดยรวมครับ แปลงของเรา เริ่มสวย ขึ้นมา ทันกันบ้างแล้วครับ ถ้าดูจากสภาพทั่วไปก็จะมีแถวแรกนะครับ ที่ยังไม่ขึ้นมาเลย ส่วนแถวที่3ก็กำลังตามมาครับ ส่วนแปลงนอกนั้นก็อยู่ในสถานะที่ ได้อยู่นะครับ ส่วนการกลบร่องของเราก็ เหลืออีก2แถวครับ เราก็ผสม ดิน ได้เฉพาะตอนเช้าครับ ช่วงเย็นๆนะครับ 5 โมง ก็แดดจะร้อนมาก ก็เหลืออีก2แถว พอกลบ ร่องเขาครับตอนนั้นก็ดูดีขึ้นแล้วครับ ทางรากเขาได้ยึดอาศัยได้หากินแล้วก็ รู้สึกเย็นนะครับ ซับน้ำดูดน้ำได้ดีขึ้นครับ ไม่ฝังอยู่ลึกเกินไป อย่างแถวที่3เนี่ย แถวนี้ก็ดีครับ พอกลบร่องปุ๊บก็ ดูดีขึ้นมาครับดูดีขึ้นมา เริ่มสวยขึ้นมา ส่วนแถวที่2ก็กำลังจะรอครับรอสวยเลยถ้ากลบร่องก็คงจะสวยแล้วครับ หญ้าด้วยครับหญ้าข้างๆก็ เอาหญ้าออกหน่อยแล้วก็กลบร่อง นี่ครับมี แถวแรกนี่แหละ ที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ไปไหนครับไม่รู้จะไปได้แค่ไหน ดูตามสายตาก็ไม่น่าจะถึง 2,000 นะครับแต่นี่คือดาวเรือง 2,000 ต้นครับ มันก็จะมีตรงนี้แหละครับที่ห่างๆไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเป็นข้างบนมันก็จะสวยแล้วครับ ข้างล่างก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว แต่ข้างบนจะดูโอเคอยู่ ลอง เช็คดูสมาชิกทั้งหมดที่ลงปลูกดาวนะครับเรา ตอนนี้สมาชิกทั้งหมด30คน มีคนปลูกอยู่จริงๆนะครับแปลงใหญ่ ดาวเรืองของเรา มีคนปลูกอยู่จริงๆ ก็จะประมาณสัก10สมาชิกน่าจะปลูกสักประมาณ10ครับตอนนี้ แต่พอลองเช็คดูจริงๆสมาชิกหรือคนที่ลงปลูกน่ะ จะทำเป็นอินทรีย์จริงๆนี่ไม่มีเลยนะครับ ยังไม่ผ่านบางคนก็ คือเขาทำเป็นอินทรีย์อยู่แล้วแต่พอ เจออย่างแมลงเจออย่างหนอนเจออะไรลงไปเขาก็ คือมัน ยังไงล่ะครับมันจะได้ตังค์แล้วเนาะ มันจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว แต่แมลงอะไรก็ลงมาก็กลัวไม่ได้ล่ะครับธรรมดา ก็ต้องใช้พวกสารเคมีไล่และกำจัดไป ทำให้ก็ยังไม่ผ่านครับ ส่วนของเราก็คือยังไม่ได้ใช้พวกสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงอะไรนะ ยังอยู่ในเกณฑ์นี้ก็ คงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงเหมาะสมที่สุดในการ ทำแปลงสาธิตครับ วัดด้วยใจจริงๆ ที่ทำแปลงสาธิตไม่ใช่ทำเก่งนะครับแต่เรา ยืนหยัดที่จะทำเราก็ทำมันให้ได้ แค่นั้นแหละครับที่ตรงนี้ ก็เลยถึงแม้จะไม่ สวย สักเท่าไหร่แต่เราก็ได้พิสูจน์ว่าอินทรีย์จริงๆทำจริงแล้วมัน ขนาดไหน ช่วงนี้ก็คือวัดใจกันอย่างเดียวแล้วครับ แต่ก็มีบางแปลงบางส่วนที่เขา บอกเล่าผ่านมาก็คือของเขา ลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับลงไป 1,000-2,000 ต้นก็ตายหมดแล้วน้ำไม่มี น้ำไม่มีแล้วก็ เขาก็ใช้ปุ๋ยเคมีนี่แหละครับ ปกติธรรมดานี่แหละ แต่ด้วยความที่ปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ยที่ร้อนแรงเนาะ การอัดฉีดหรือการ พ่นสาร ออกมาให้พืชมันก็จะรุนแรงนะครับ พอมันแรงๆแล้ว ระบบน้ำที่จะไปจัดการหล่อเลี้ยงหรือละลายหรือช่วยบำบัด ให้ระบบมันดีขึ้นมันไม่มีมันก็เลยทำให้ ต้นตายไปครับ นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของ เคมี แต่บางแปลงก็ผ่านนะครับ ผ่านเรื่องของปุ๋ยเรื่องของอะไรแต่ก็มา ไม่รอดเหมือนเดิมก็ขาดน้ำครับพวกแมลงพวก อะไรลงไปก็ ตาย ช่วงนี้ดาวเรืองจึงค่อนข้างที่จะมีราคาที่ สูงขึ้นมาแล้วครับ เพราะบางสวนบางที่ไม่มีน้ำนี่ก็ทำไม่ได้เลย นี่คือสถานการณ์ช่วงเดือนพฤษภานะครับ ต้นเดือนพฤษภาคม หัวร่องของเราเนี่ยครับ เริ่ม มีตุ่มดอกมีตาดอกให้เห็นแล้ว นะครับ10 วันก็คงจะ โชว์เป็นดอกขึ้นมาให้ ดูนะครับว่าจะออกมาประมาณไหน แต่ดู พวกใบพวกอะไรก็อยู่ในขั้นที่ ไม่ได้สวยไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใช้ไม่รู้ว่าดอกเขาออกมาแล้วมันจะรับกับ ลำต้นหรือใบอะไรหรือไม่ก็ต้องรอดูกันนะครับ ช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้บำรุงอะไรมากมาย มีลงไปบางวันนะครับแต่บางวันก็ไม่ได้ลงก็คือพวก แคลเซียมพวกโบรอนพวกนั้นไปครับ นี่ครับอย่าง ต้นนี้ก็เริ่มจะแสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มมีตาดอกออกมาให้เห็นแล้วนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับแปลง ของเรา ใน วันที่ 29 นับตั้งแต่ลงปลูกมาครับ นี่คืออัปเดตล่าสุด รออัปเดตครั้งต่อไปสวัสดีครับ